อาหารมาแล้วนะคะ
มีอะไรบ้างวันแรก
ผัดถั่วหวานเห็ดแล้วก็กุ้งค่ะ ถั่วหวานเขาผัดกรอบมากอร่อยแต่รสชาติเขาออกหวานนิดนึงนะคะเดี๋ยวมาลองไก่ ไก่ทอดเกลือ มันเหมือนไก่บ้านนะคะไก่นาทอดเกลือ อืม เขาทอดดีมีความเค็ม ใช้ได้ อ่าต่อไปนะคะ หมูทอดแดดเดียว อืม หมูทอดอร่อยค่ะ
นี่แดดเดียวโอ้เมืองเหนือ อืม อืมอร่อย
อร่อยทุกอย่าง
เนื้อหมูจะมีความเหนียวเหนียวนิดๆกินกับข้าวน้ำพริก